สวัสดีครับผมพลนะครับวันนี้ผมมาสำรวจหน้างานบ้านลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่าอาการปั๊มน้ำเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับโดยไม่ตัดการทำงานนะครับวันนี้ผมเข้ามาตรวจสอบแล้วครับปั๊มน้ำเนี่ยจะอยู่ในบริเวณนี้ผมมาถึงบ้านลูกค้านะครับ อ่า ปั๊มน้ำอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันตัดการทำงานไปแล้วเพราะผมหาสาเหตุเจอแล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไล่ไปดูครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับทำไมถึงปั๊มน้ำเนี่ยทำงานตลอดเวลาโดยไม่ตัดการทำงานนะครับ คือลูกค้านะครับรอผมให้ผมเข้ามาตรวจสอบนะครับ ทีนี้ผมก็ไล่ไปฮะ ผมก็ไล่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 ไปเรื่อยนะตั้งแต่ตัวของปั๊มน้ำนะครับไล่มาเรื่อยๆ แล้วก็ลูกค้าบอกว่ามีวาล์วตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นวาล์วตัวนี้นะครับ ที่ตรงนี้ อ่า พอปิดปุ๊บเนี่ยปั๊มน้ำหยุดการทำงานนะครับพอปิดปุ๊บปั๊มน้ำหยุดการทำงานเลยแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ย ปั๊มน้ำเริ่มทำงานเลยแล้วทำงานรันยาวด้วย รันยาวตลอดเวลาเลย ผมก็ไล่ไปครับไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะไล่ไปจนข้างหลังนู่น ไล่ไปเรื่อยๆครับ เขาเนี่ยไปรอบบ้านเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าบ้านลูกค้าเนี่ยจะเป็นเดินท่อลอยซะส่วนใหญ่ครับ คือไล่ไปเรื่อย ไล่ไปฮะเนี่ยเขาจะไปแนวนี้ แนวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเดินลอยทั้งหมดนะผมไล่หมดแล้วฮะ อ่าจะให้ดูคร่าวๆแล้วก็เร็วๆไปเลยเนาะ อ่าไล่ไปไล่ไป ผมไล่อยู่เงี้ยประมาณสามสี่รอบนะครับก็คือเพื่อหาจุดนะเนี่ยมันจะเป็นเดินลอยทั้งหมดเลยนะครับ จนผมแบบได้ยินเริ่มได้ยินเสียงนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปผมก็เลยเริ่มขุดเพราะว่าตรงนี้มันจมดินอยู่อยู่แค่ตรงตรงที่เดียวผมก็เลยเริ่มขุดครับ เริ่มขุดไปอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอย รอยหมดแล้วนะครับรอยหมดแล้ว แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ คือจุดนี้นะครับคือของเดิมเนี่ยลูกค้าเนี่ยหรี่วาล์วไว้ นะครับหรี่วาล์วไว้แบบนี้ นะครับ แต่ว่าทีนี้ผมก็ไล่ไปเรื่อยอ่ะตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรนะครับก็คือไล่ไปเรื่อยไล่ไปถึงนู่นจนปั๊ม จนถึงปั๊ม อีกที่หนึ่งก็คือตรงนู้นนะครับไล่ไปเรื่อยอ่ะมันเป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมอ่ะเราก็ไล่ไป ไล่ไปเรื่อยมันก็ไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามีท่อแตกหรือน้ำรั่วนะครับจนนู่นจนสุดป่าฝั่งนู้นนะครับนู่นหมดเลย อ่า ทีนี้พอผมทดลองนะครับโดยการปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ ปั๊มน้ำหยุดการทำงาน แสดงว่าน้ำตัวนี้นะครับ มันเป็นการวน เพราะเส้นนี้ถ้าไล่จริงๆเนี่ยถ้าผมไล่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปจบที่ ปั๊มน้ำ ตัวเดิมก็คือตรงตัวที่นั่นฮะคือเหมือนเหมือนคล้ายๆกับเป็นลายประปาวิ่งเข้ามาแล้วตัวนี้เป็นลายประปาที่แบบว่า เหมือนเป็นเขาทำเป็นเหมือนระบบบายพาสไว้นะครับ อ่าเป็นระบบบายพาสไว้เขาเลยปิดวาล์วตัวนี้ไว้ซึ่งพอผมปิดวาล์วตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ปั๊มน้ำหยุดการทำงาน นะครับซึ่งมองได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำก็คือวนเข้าระบบ ไม่ระบบฝั่งนู้น นะครับก็ระบบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็พูดง่ายๆปั๊มตัวนั้นนะครับก็คือมันจะจบที่ตรงนี้ แค่ตรงนี้เลยเพราะว่าในจุดอื่นๆนะฮะอย่างบ้านที่เป็นบ้าน ทางฝั่งเนี้ย บ้านที่เป็นทางฝั่งเนี้ยก็จะใช้ปั๊มคนละคนละตัวเลย คือลูกค้าเนี่ยจะแยกเป็นโซนเลยฮะเป็นโซนไว้เลยว่าอ่าบ้านนี้จะเป็นจะเป็นของปั๊มสองตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นในห้องน้ำในในบ้านเนี่ยก็จะเป็นปั๊มอีกตัวหนึ่ง อ่าอย่างในห้องน้ำฝั่งฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้ เนี่ยโซนนี้นะฮะ นี่เลย โซนนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างห้องน้ำห้องเนี้ย เขาก็จะเป็นปั๊ม ตัวนี้ตัวหนึ่ง เขาแยกโซนเลยฮะก็จะแยกโซนทั้งหมดซึ่งพอเราปิดวาล์วตัวนั้นนะครับปั๊มน้ำหยุดการทำงาน เท่ากับว่าเคสเนี้ย คือลูกค้าแยกโซนชัดเจนนะครับว่า จะใช้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับจุดใช้น้ำเนี่ยมีตรงไหนบ้างลูกค้าเนี่ยแยกจุดชัดเจนแล้วก็อย่างหนึ่งคือเดินท่อลอยแล้วเกือบทั้งหมดนะครับลูกค้าเดินท่อลอยในบ้านเนี่ยเกือบทั้งหมดเหมือนเป็นบ้านสวนนะครับซึ่งเขาไม่ได้ฝังเขาจะเดินลอยซะส่วนใหญ่ซึ่งมันจะมองเห็นได้อยู่แล้วครับว่า อ่ามันรั่วตรงจุดไหนอะไรยังไงเนี่ยคือซึ่งเรามองเห็นได้อยู่แล้วเพราะมันไล่ง่ายอยู่แล้วฮะ แต่หลักที่สำคัญคือ เรื่องของระบบครับพอระบบมันมีหลายจุดเนี่ยมันทำให้เรางงบางจุดนะครับว่าจุดเนี้ยมันไปไหนต้องปิดเปิดวาล์วนี้นะถ้าเกิดไม่ปิดเปิดวาล์วนี้มันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือซึ่งระบบบางครั้งเนี่ยก็มีการมีการหลงมีการลืมกันได้เพราะฉะนั้นเคสนี้นะครับก็คือผมจบงานให้หรือสรุปงานให้นะก็คือเป็นเพราะว่าระบบมันวนเข้าหากันนะครับระบบปั๊มตัวนี้ไปชนระบบปั๊มตัวตัวหนึ่งไปเข้าแท้งอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันระบบมันชนกันนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็คืออาจจะต้องปิดวาล์วนั้นไว้นะครับก็คือเป็นวาล์วสำรองไว้ คือไม่แน่ใจว่า ช่างคนก่อนเนี่ยก็ทำเป็นระบบแบบไหนเนาะซึ่งผมก็มาไล่ระบบให้แต่ว่าถ้าเกิดจะทำระบบใหม่เนี่ยก็คงจะต้องเป็นการแยกโซนให้ชัดเจนกว่านี้นะครับซึ่งอาจจะปั๊มน้ำแทงน้ำหรือระบบเนี่ยอาจจะต้องไม่ไม่ไม่วนเข้าหากัน นะครับไม่วนเข้าหากันจะแยกเป็นโซนไปเลยต่อให้วนเข้าหากันได้เนี่ยแต่ว่าระบบวาล์วเนี่ยจะต้อง mark จุดชัดเจนครับเพื่อให้สามารถ ระบุตำแหน่งว่ามันไปไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้ครับก็คือสรุปให้แล้วก็คือ น้ำวนนะครับไม่มีน้ำรั่วภายในบ้านโอเคครับ สวัสดีครับ